เอาเรามาดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับเกมระหว่างประกาศิษย์ในชุดสีเทาครับนำอยู่1-0ครับเจอกับแฟชั่นชูครับ ก็ต้องบอกว่าเกมในครึ่งเวลาแรกเนี่ยเป็น ประกาศิษย์ครับบุกได้น้ำได้เนื้อกว่าครับ โอ้แล้วแต่หลบสวยครับยิงซ้ายลูกนี้เอ้าแล้วโอ้โหนี่ครับ เกือบเป็นทางด้านประกาศิษย์ครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับหมายเลข9เนี่ยโก้ครับ เกือบได้ครับแล้วดูครับปุ๊ เปิดไปเสาสองชันแหลบแล้วจังหวะนี้เอาไม่ออกครับแต่ว่าไปโดนผู้เล่นของประกาศิษย์ครับ แล้วฟาวล์ครับจังหวะนี้ไปเข้าด้านหลังครับ เปิดเอาอัดบล็อกมาลูกนี้ดูครับจะปังครับเอาแล้วปังไม่มิดครับแต่ว่าสับบอลสุดท้ายออกไปเองครับทางด้านประกาศิษย์ครับ โอ้แล้วบอกว่าศูนย์หน้ามีความเร็วสูงทีเดียวครับทางด้านโก้หมายเลข9ครับ เปิดพิงขึ้นหน้ามาตีทันหรือเปล่าโอ้โห ตีก็ถือว่า ซึ่งเวลาหลังเนี่ยจะเอามาเป็น กองหน้าตัวเป้าเลยครับมีความเร็วครับในแดนหน้าครับ เปิดยัดโอ้โหดูครับ กองหลังเนี่ยต้องโวยเพื่อนเลยครับจังหวะปล่อยให้หลุดมาง่ายๆแบบนี้ครับหลายครั้งแล้วครับ ตัวประกบนี่ต้องถอยออกมาหยุดในกรอบเลยครับ เอาแล้วเปิดไม่ดีแล้ววันนี้จะสวนครับมาแล้วดู ตีคนเดียวไปไม่รอดครับแน่นอนสุดท้ายครับ เอาแล้ว จังหวะจะก้มหัวหลบดูว่าไปโดนหลัง ออกข้างไปเองครับได้ลูกทุ่มครับมุมเข้าในมา ตีจะดีดแล้วไปต่อลูกนี้ไม่ได้ครับ บังอยู่ครับโอ้โหแล้วดูกันตอนสุดท้าย ก็ออกอยู่ดีครับยังได้ลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับ ยัดเข้าในมาแล้วลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมารับสบายครับแม่กองหลังสกรีนมาให้เรียบร้อยครับ เปิดลึกลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไหลมาลูกนี้แรงๆยิงโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหครับลูกนี้ถ้าไม่ติดนี่ต้องบอกว่ามีโอกาสเป็นประตูสูงเลยครับ ตัวบล็อกนี่ต้องถอยออกมาเรียกว่าถอยออกมาอยู่ในกรอบเขตโทษตัวเองครับเป็นอย่างน้อยครับ เปิดไกลมาแล้วแม่จังหวะนี้ก็ย้อนหลังเพื่อนครับ เอาแล้วดูครับยังได้ครับประกาศิต ทางขวาครับแปงแล้วยิงโอ้โห เปิดยาวขึ้นมาก็รับเข้าสองครับ เหลิมให้มาปุ๊ ดูครับทางซ้ายครับไม่มีใครเข้ามาประกบให้ตรงกลางเอ้าแล้วดูจังหวะนี้ เบาไปครับ ทิ้งยาวขึ้นมาจะสวนกลับก็ไม่แม่นอีกครับไปท่านจูเตะทิ้งเลยครับโอ้โหประกาศิต แล้วมีการขยับครับที่ข้างสนามครับ เอาแพ้ซอสลงมาครับ ตีให้ลูกนี้ไม่ถึงครับเตะทิ้งครับประกาศิษย์ ปุ่มไก่เลยครับ โหม่งทิ้งได้ครับซอส อย่างได้ทุ่มๆครับของประกาศิษย์หยิบแดงขึ้นมา ทางด้านขวาครับ ยัดตรงๆเอาแล้วทุ่มฟาวหรือเปล่าลูกนี้ ทุ่มไม่ข้ามศีรษะเลย มันไม่หยอดหยอดครับลูกนี้ผู้ตัดสินบอกทุ่มฟาวครับโอ้โหไปทุ่มใหม่ครับแล้วก็เป็น ทุ่มของแฟชั่นชูครับลูกนี้มือครับแม่ไปดันแล้วก็เตะทิ้ง ผู้ตัดสินให้เป็นลูก ฟาวแล้วฟรีคิกครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับซอส ทิ้งยาวมาแล้วโอ้โหก็ไม่ได้ครับ
ตัวไหนแรงบอลมันเปลี่ยนได้ตลอดพี่ เดี๋ยวผมไปหนังนู้นนะมันไม่เยอะนิดเดียวมันใกล้หมดแล้วพี่ ดูแล้วเปลี่ยนไป
ไปมาตรงกลางจังหวะนี้ไม่ผ่านครับโก้กลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับประกาศิษย์ นี้ต้องบอกว่าแม้ว่าจะเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการ แต่เรื่องเรียกว่าความคุ้นเคยของสนามนี่ไม่เป็นรองทางด้านแฟชั่นชูแม้แต่น้อยครับ เอาให้มาดูแล้วจังหวะนี้ต้องแก้ครับแฟชั่นชูแล้วเสียบอลครับเอาจนได้เอาแล้วดูแล้วตอนนี้ไหลทางซ้ายครับปุ๊ ปล่อยบอลไหลแล้วทันหรือเปล่าโอ้โหวิ่งเหมือนจะทันเลยจังหวะแรก จังหวะทางด้าน ก๊อฟครับหมายเลข7ครับแม่ตอนนี้กลับมาลงสนามเป็น playmaker เหมือนเดิมแล้วนี่เปลี่ยนมาให้ปุ๊ออกเลยครับ เรียกว่าเร็วแรงอาจจะล่อยหลอแล้วตอนนี้ โอ้โหแล้วตีแม่ดูครับกระโดดข้ามหัวลูกนี้จะไปเล่นต่อตัวเองขาเกือบล้มครับ เปิดทิ้งมาเก็บบอลลูกนี้อยากถือก่อนครับแต่ว่าทันหรือเปล่าโอ้ไม่ทันครับก๊อฟจะจับบอลกลับมายังได้เป็นลูกทุ่มครับ เปิดยาวมาดูครับจังหวะสุดท้าย เปลี่ยนออกมาทางขวาครับปากกาสิทธิ์ ดูครับกลับมาที่เดิมครับ เอาครับข้างใน ล็อกแล้ว โอ้โหดูครับไหลครับดมฟังครับ แล้วลูกนี้เข้าข้างหลังเขาเองครับได้ฟาวล์ครับแม่จะไปเอาฟาวล์ลูกนี้ยากครับ ไอ้มาเอาแล้วเซนนะครับตัดขึ้นไปหมดแล้วยิงทีเดียวโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้จังหวะนี้ต้องชมครับเซนนะครับโอ้โหจังหวะ วิ่งสวนขึ้นมาแล้วดีดฉีกกลางเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยครับของทางด้านประกาศสิทธิ์ครับโอ้โหลูกนี้สวยงามครับเป็นทางด้านโดมครับ โอ้โหนี่โดมยิงลูกนี้เข้าไปนี่โดมประกอบลำชัดๆโอ้โห ยิงเข้านี่หล่อเลยครับเซนเตอร์ฮาล์ฟนี่ขึ้นมายิงครับ กองหน้าทำไม่ได้สักทีครับโอ้โหต้องให้กองหลังครับยิงให้ดูว่าเป็นยังไงครับแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห มาดูครับ เกมที่เหลืออยู่อีกครึ่งทางครับของครึ่งเวลาหลังครับ สกอร์ตอนนี้ขยับเป็น2-0งานหนักเป็น2เท่าตัวแล้วครับสำหรับแฟชั่นชู แต่ตอนนี้เซตบอลกันง่ายครับไม่ขึ้นมาไล่ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรครับทางด้านประกาศสิทธิ์ก๊อฟนี่ถือว่าไปทั่วสนามจริงครับดูครับ พยายามเป็นตัวเชื่อมเกมครับโอ้โหแล้วแตะโอ้โหลูกนี้ ฟาวครับจังหวะนี้ครับตีครับ โอ้โห จังหวะที่เรียกว่าไปเข้าบอลช้าครับ โอ้โหแล้วมาดูฟรีคิกครับจะเป็นทางด้านพี่ดมหรือเปล่าครับ นี่ครับแม่ หาจังหวะยิงมาหลายครั้งแล้วฟรีคิกวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้โหนี่ครับแม่ผู้รักษาประตูด้านเกือบหักครับยิงลูกนี้ยิงอีกทีไม่โดนเอา แล้วดูครับจะโดนสวนกลับยังไงครับสองคนโอ้โหแต่คนเดียวครับแม่ดู ใช้ความใหญ่ครับแม่แล้วไปโดนทางด้านแฟชั่นชูออกซะอีกครับแม่ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้ถือว่าน่าจะเกือบได้ประตูเลยครับยิงฟรีคิกนี่โอ้โห ยัดไปตรงกลางที่มันมีช่องนะครับ ไปเต็มๆครับ เป็นบอลทุ่มทางขวาครับพุ่งเร็วมาแล้วผู้หลังตูรับไม่ติดแถวสองเก็บได้แล้วสวนครับ มีอยู่สองคนแฟชั่นชูเลือกทางขวาครับตีเบิ้ลลูกนี้ไม่ดีครับ มากันน้อยครับโอ้โหแล้วถูกจังหวะนี้ทางซ้าย ย้อนมา ผ่านหรือเปล่าไม่ผ่านซ้อนดักสวยแล้วให้มาหาแล้ว2-1โอ้โหตีจับบอลไม่โดนครับโอ้ลูกนี้ต้องจับบอลโดนครับหรือแปะให้เพื่อนได้จังหวะแรกนี่หลุดเดี่ยวแน่นอนครับผู้รักษาประตูออกมานี่ถือว่าควรแล้วด้วยครับเมื่อสักครู่เหลี่ยมเสียเปรียบกองหน้าครับ โอ้โหแต่จับบอลไม่โดนก็เหลือเชื่อครับเมื่อสักครู่ตี ลูกไม่ยากเท่าไหร่ครับโอ้โหดูเองเสียสมาธิครับแล้วจะขอเปลี่ยนตัวดูครับ แฟชั่นชูจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับเปลี่ยน เปลี่ยนเลยป่ะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็เล่นไปก่อนครับถ้าเปลี่ยนก็ออกเลยครับ เปลี่ยนก็เชิญเลยครับ โอ้โห ช่วงเปลี่ยนตัวก็มีโฆษณาขายเงาะขั้นเวลาด้วย <laughs> ไอ้มาเอ้าแล้วดูว่าตอนนี้ในกรอบยิงซัดฉลับแล้วไปโดนนะแฟชั่นชูออกหลังครับ ไปเตะมุมทางด้านขวาครับ ไหลมา โอ้โหต้องกลับไปตั้งกันใหม่ครับดูว่าตอนนี้ดงมายืนเป็นเซนนะฮะนี่แกจะยิงตั้งแต่เอ้าแล้วดูจังหวะนี้โอ้โห บางครับใหญ่กว่าเยอะโอ้โห อะไรนั่นคือไม่ครับจังหวะจะเข้าไปเปรสซิ่งครับ ตั้งเตะเป็นทันเลยครับ ก๊อฟให้ออกมาทางซ้ายครับ ดูครับ ให้สั้นๆไหลมา1-2กันสวยครับลูกนี้ไป แล้วให้ทีจริงโอ้โหถ้าเข้าที่สวยเลยครับต่อกันมากับบาร์เซโลนาครับ จังหวะยิงนี้ต้องบอกว่าบาโลเตลลี่ชัดครับ โอ้คิกขึ้นมาครับของแฟชั่นทูครับ เวลานี้ต้องบอกว่า ประมาณ6 นาทีครับของครึ่งเวลาหลัง เปิดชาแลบแล้วก็ได้ไปลูกทุ่มครับทางด้าน ขวาครับของแฟชั่นทูครับ โอ้โหแล้วดูเหลี่ยมบังลูกนี้ มาได้ก๊อฟให้ตรงกลางมาวันนี้แต่งเข้าขวาแล้วเปิดครับจับแล้วยิงโอ้โหฉลับเด้งเด้งเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ อยู่ถูกที่ถูกเวลาครับจังหวะนี้ต้องชมครับโอ้โหบอลมาตกใส่หัวแบบนี้ ตกจ่อไม่เหลือครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเอาละครับ
เปลี่ยนได้นองนองนอง
เอาจนได้ครับโอ้โหเกมแรกก็ต้องบอกว่าฟอร์มสะเดาจริงครับทางด้านประกาศิษย์ครับ โอ้โห ตอนนี้ขึ้นนำเป็น3-0โอ้แฟนชูต้องขอประตูแรกก่อนครับ โอกาสพวกเขาเนี่ยมีหลายต่อหลายครั้งครับที่จะได้ประตูตีไข่แตกครับ โดยเฉพาะช่วงจังหวะที่น่าจะได้ประตูตีเสมอแล้วก็จังหวะที่ตีหลุดเดี่ยวอีกทีนึงครับโอ้สองจังหวะซ้อนๆครับไม่ได้ครับ
พี่เซนฉีกหนีตัวกว่าเขาดิพี่
ไอเดินมาทางขวาครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนป้อก็ได้ไปเล่นสัก3 นาทีไม่มีปัญหาเวลามันไม่ทันแล้วซ้ำ
แม็ก ย้อนไม่ดีครับตีดักได้เอาแล้วแฟนชูเนี่ยแฟนชูจังหวะสวนกลับนี่ไม่มีใครวิ่งขึ้นไปช่วยครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนป้อ
มากันก็มาเท่าไหนก็เท่านั้นครับ โอ้โหตัวผู้เล่นไม่พอครับกับการที่พวกเขาจะสวนกลับครับ ก็เลยค่อนข้างจะลำบากครับเกมสวนกลับทำได้ยากครับ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับ ป้อ ครับตรงไหน ไปกันลงไปกันลงไป
ตูมาแล้ว เตะทิ้งครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหแล้วเปิดลูกนี้ไม่ดีครับสำหรับทางด้าน แฟชั่นชูครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่พี่ชม วางอยู่แล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อตีหลุดมาได้ดูครับยิงแล้วโอ้โหเสาตัวปัดได้ครับจังหวะนี้ทันแหลบด้วยครับ โอ้ยังล้มตัวไปปัดทิ้งได้ครับตอนสุดท้ายครับยังได้เป็น corner kick ทางด้านขวาครับสำหรับประกาศิษย์เอาแฟนชูครับขออภัยครับ เป็นแฟนชูครับได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับ โอ้คิกครับประกาศิษย์ เกมในตอนนี้เข้าสู่ช่วง3 นาทีสุดท้ายครับทิ้งยาวขึ้นมา เก็บไม่ได้แต่ว่ายังเป็นลูกทุ่มครับของประกาศิษย์ครับ ถูกยัดมาเอ้าแล้วจับไม่ดีครับจังหวะนี้ หลุดออกไปเองครับ
โอ้ไปเล่นโน้ตเหรอ
เป็นโกลคิกขึ้นมาครับ ทิ้งยาวเลยครับ โอ้โหเจ็บหรือเปล่าครับ จังหวะต้องระวังครับจังหวะขึ้นในกลางอากาศเล่นบอลด้วยกันทั้งคู่นี่บางทีไปกระแทกกันกลางอากาศร่วงลงมาเจ็บก็มีครับต้องระวังครับ เอาโยกสวยครับซ้อนแล้วจังหวะสุดท้ายพยายามจะปังที่บอล ผู้ตัดสินให้ฟาวล์จังหวะนี้ครับกอล์ฟก็ไปเตะข้อเท้ามันนั้นซอสครับ จังหวะแหย่เท้ามาอยู่ด้านหน้าก่อนครับโอ้โหดูครับลูกนี้โดนอัดเข้าไปแม่เสียงดังฟังชัดทีเดียว ต้องระวังครับจังหวะแบบนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจทั้งคู่ครับนี่เดินมาขอโทษนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ต้องขอขอบคุณเลยครับจากทางทีมงานครับแม่ จังหวะ
ดมสั่งตั้งกำแพงเลยดม
กระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆครับนักกีฬาก็ควรจะให้อภัยกันครับ มาดูครับฟรีคิกระยะหวังผลครับของทางด้าน ท่านชูจะตีไข่แตกได้บ้างหรือเปล่าครับมาดูครับจังหวะนี้ซอสหลอกครับแล้วยิง ชันแลบกองหลังแม่แต่จริงๆถ้าไม่ชันแลบก็ถือว่าวิถีบอลนี่มันไม่ตรงกรอบอยู่ดีครับ โอ้โห เตะมุมทางด้านซ้ายครับ ยกข้ามาเสาสองตีมงโอ้โหแม่จังหวะนี้มงสะบัดกลับมาสวยเลยครับ โอ้โหตั้งใจมงแบบสะบัดเข้ามาเลยครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับยังไม่ได้ครับโอ้โหดูดิ
เขายังไม่ดีเท่าไหร่
กองหลังยังอยู่กันเยอะครับทางด้านประกาศิษย์ครับไปมุมอีกทีครับได้กดดันต่อครับช่วงนาทีสุดท้ายครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง
เห็นการกระชากไปยัง เสียว
นาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับมงแล้วไม่ตรงกรอบอีกทีครับเตะโอ้โห ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่าถือว่าวิ่งสู้ฟัดทีเดียวครับ
ดม
ผมเวลาบาดเจ็บแค่1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับเพราะฉะนั้นคู่ต่อไปก็จะเป็นเกมทางด้านตลาดน้อยกับสึนามิครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็เตรียมตัวได้เลยครับ
หลักได้โหลแก
เอาไปล็อกครับโอ้โหเล่นยากครับแม่ลูกนี้
ดมไก่สักลูกมา
กระดกย้อนกลับมาแล้วดูครับตอนนี้ก๊อฟบอกให้ปล่อยครับ หลอกมาดื้อๆเลยครับแม่เร็วแรงกำลังขาถือว่าอย่างดีครับ
ดมไก่ลูกนะ
ทิ้งยาวขึ้นมาไม่ตรงเพื่อนแล้วครับแบบนี้ ตั้งป้อมเปิดยาวผู้สาวตู่ทิ้งมาสวยแล้วครับโหม่งลูกนี้ดม เสาสองโหม่งเช็ดออกมาทางซ้ายครับซอส บางแล้วได้ลูกทุ่มครับแม่โอ้ยเวลาบาดเจ็บตอนนี้1 นาทีครับอยู่ในช่วงทดแล้วครับ เวลาจริงเนี่ยหมดไปเป็นที่เรียบร้อยครับอยู่ที่ว่า จะมีสกอร์เพิ่มอีกหรือเปล่าครับในช่วงทดเจ็บแล้วตอนนี้นำ 3-0 โอกาสที่จะคว้า3 คะแนนเต็มในเกมนี้ก็ถือว่ามีสูงทีเดียวครับ
ปรับหลายรางอีก
โอ้คิกครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้ง ประกาศิษย์แล้วก็ทางด้านแฟชั่นชูครับเชิญที่กลางสนามเลยครับก็ย้ำกันอีกครั้งครับก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังจบเกมครับยังไงทุกทีมต้องเดินสัมผัสไม้สัมผัสมือกันครับ ก็เป็นการแสดงสปิริตด้วยครับช่วงท้ายเกมครับเกมนี้จบไป เดี๋ยวว่าฟุตบอลครับการ กีฬาแต่ละประเภทนี่เรื่องแพ้ชนะเสมอนี่เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะฉะนั้นยังไงยอมรับคำตัดสินของกรรมการแล้วก็ผลการแข่งขันครับ